ผู้มีบุญทุกคน
โบราณเขากล่าวไว้ พี่น้อง ตัดไม่ได้ขายไม่ขาด พี่น้องกันต้องรักกัน พี่น้องกันต้องช่วยเหลือกัน พี่น้องกันต้องดูแลกัน อนุโมทนากับคุณไพบูลย์เหลืองทองคำ คุณไพบูลย์เหลืองทองคำ เป็นน้องชายของคุณคณพร เหลืองทองคำ มีคุณสมใจเป็นภรรยา ดูแลพี่สาวที่พออายุมาก คนเราอายุมากก็ช้า อายุมาก ทำอะไรก็คิดมาก น่าชื่นใจในหลานแพรพลอย ช่วยดูแลมากไปอีก ยามที่แก่ชราลง เดินเหินลำบาก ไปโน่นไปนี่ลำบาก ไปทำงานลำบากก็อยู่บ้าน ก็ต้องคอยมีไม่มีลูกก็ต้องมีพี่มีน้อง คุณไพบูลย์เหลืองทองคำคุณสนใจเหลืองทองคำ สอนลูกสอนหลานเลย เพราะว่าป้า ป้าสมัยก่อนนู้นไปไหนก็ต้องเอาหลานติดไปด้วย ห่วงใย เอามาเที่ยวเอามาช่วยขายมาเปิดโลก สมัยเปิดร้านที่สำเพ็งกิฟต์ช็อป ก็ต้องเอาหลานมา เมื่อหลานเรียนจบ ทำงานแล้ว ป้าไม่ได้ทำงาน ป้าอยู่บ้านอายุมากแล้ว ก็ต้องอาศัยหลานนี่แหละ อาศัยน้องนี่แหละคอยดูแลเอาใจใส่ห่วงใยทั้งหมด อยากกินอะไร หลานมั่งน้องมั่งก็ เอามาให้ เอามาดูแล เขาจึงบอกว่า พี่น้องกัน ตัดไม่ได้ ขายไม่ขาด ต้องรักกันนะ ต้องดูแลกันนะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาของ ความขอบคุณ คุณไพบูลย์เหลืองทองคำ สุภาพบุรุษผู้ดูแล พี่น้องหลายๆคน เอาใจใส่ ห่วงใยเสมอ เพราะว่า ความเป็นพี่เป็นน้องเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ความเป็นพี่เป็นน้องเนี่ย บางครั้งบางที มันก่อให้เกิดความอบอุ่น เหมือนกับแม่ บอกเอาไว้ เจ้าตัวใหญ่สายสวาทอย่าเกี้ยวกาดน้องๆจงปกครองดูแลให้เหมือนกับแม่รักเจ้า หมายถึงว่าใครที่มีความรู้ความสามารถ คอยดูแลนะ อย่าไปเกี้ยวกาดนะ ห่วงใยกันนะ รักกันนะ อย่าทะเลาะเบาะแว้งนะ อย่าไปขัดแย้งเหยียบหยัน รู้จักรักกัน อย่าหุนหันสะเพร่า อนุโมทนาสาธุกับคุณแม่เตียง ซึ่งสอนเนาะสอนลูกไว้ดีเหลือเกิน สอนลูกไว้น่าประทับใจเป็นที่สุด ให้รักกัน ห่วงใยกัน ผูกพันกัน และ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ยามทุกข์ยามยากยามลำบาก สิทธิมัตถุสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุอิทังพลังเอตัสมิงรัตนัสมิงสัมปทานเจตโสขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเถิด